น้ำตาหน่อยก็บ่คือเดี๋ยวไปหาน้ำตามาให้
เอาน้ำตามาให้แน่
หาจะเข้าเด้อ
เอาน้ำตามาให้แน่
เอานี่น้ำตามาแล้ว
โอ้น้ำตามาแล้ว
น้ำตาน้ำตามาแล้ว น้ำตามาแล้ว
วันนี้สิฟ้อนให้แม่ย่าเบิ่งบัดนี้ ตอนนี้ตอนนี้มโนราฟ้อนเป็นจังว่าอ่อนสะพนมก่อนหล่อยายายชะลาบ่หูในเล่เหลี่ยมนางหางปีคองฟ้อนแอนแผ่นไปฟ้อนจังว่าสาวไว้ให้ยาดูถึงเบาความซึมเศร้าเบิ่งออกเป็นเล่าเล่านางคงตายคักแน่บ่มีแนวสิแก่ตายแท้แน่จริง ยอดหญิงมโนราหลวงหลอก ยอดหญิงมโนราหลวงหลอกเอ่ยปากบอกเหลี่ยมเล่เพทุบาย กามเวนเอ้ยต้องตายไม่ได้คอยเห็นหน้า สีทนเอ้ยเคยรักกัน รัก ละมาบัดนี้แผ่นอุบายนางลาลำเบนหลวงปู่ย่าเปิดพยายลูกไปนางได้ได้เวินบน ฝูงโมคนและจอง มองน้ำขับขัง ปู กับยากะตั้งคอเย็น ไอ้สีทนกลับมาอย่าให้เพิ่นไปนำหามโนราเด้อ ช้างสวนงาป่าสวนยิง น้ำกะเล็กกะทั่งอันตรายรอบด้านนังกลัวย้านผีตาย มโนราไปก่อนพ่อปู่แม่ย่า
โอ้ยยังน้อยหัวหน้าใหญ่
ไปเถิดหนาไฟน้ำตาห่อเวิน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 ไปน้ำเอฟาทาราลำลองลอย
ยังอีกหัวหน้าใหญ่เห็นยังอีก
เอาเฮ็ดหยังจังไดยังว่าท่องก่อนลำเนาะทบทวนก่อนลำมโนราแหม
โอ้ยมโนรามโนเลอร์ใส่อีกก่อนไปใส่อีกมันลี่
โอ
ลี่อยู่ทั้งผิดตัวนี้เฮ็ดหยังอยู่นี่
นี่ท่องก่อนลำทบทวนก่อนมโนรา
มโนราเป็นลำใส่มโนราใส่สงกรานต์ติ
อืม เอาลำลองเบิ่งมันบ่ได้ลำจักเที่ยเนาะ
โอ้ย
นิทานแหมไปก็มีแต่เตยมีแต่ยาวมีแต่ร้องเพลง
ลำ ลำจังไดมันบ่เห็น
ก็เลยสิลำ
ลำมโนราต้องมีโศกมีเสกไปแม่นบ่
ต้องสู้เอาโซ่บ่นึงหันมันบ่คือติ
บ่คือเนาะ
ได้ยินบ่บ่ได้ยินติ
บ่ได้ยินโศกแบบใดโศกมีน้ำตาบ่
อืม โศกบ่คือมันบ่สมบทสมบาทติเดี๋ยวนี้
มันบ่มีน้ำตาโศกมันต้องมีน้ำตา
มันบ่มีน้ำตาเอาเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดค่อยสิมีน้ำตากัน
เราต้องอันสมบทสมบัติ
สมบทสมบาทหาน้ำตามาให้ดูกัน
อืมเอานี่ไปหาน้ำตา
สิมันสมบทสมบัติแหม
น้ำตาหน่อยก็บ่คือเดี๋ยวไปหาน้ำตามาให้
เอาน้ำตามาให้แหน่
เออ หาจะเข้าเด้อ
เอาน้ำตามาให้แหน่
เอานี่น้ำตามาแล้ว
โอ้น้ำตามันเหรอ <laughs> สงกรานต์ก่อนหมู่สมบทสมบัติน้ำตาจังได
น้ำตามาแล้ว
โอ้
น้ำตาไหลขนาด
มันสงกรานต์ตัวนี้น้ำตาจังไดนี่
น้ำตาไหลขนาด
น้ำตายังมาหลายแต่เนาะสมบทสมบัติไหนแล้ววันนี้ค่อย มโนรามีแต่ให้ได้ยินคำปุญญาสั่งโอ้ได้ดวงได้ดวงน้ำตา